สวัสดีครับ ที่นี่เรดบารอนกรุงเทพ และวันนี้ผมจะพามาชมรถซูเปอร์ไบค์ ที่เรียกได้ว่าโคตรเบาคันหนึ่งของโลกเลยนะครับ มันคือเจ้านี้นี่เอง ครับและนี่ก็คือเจ้า Ducati Panigale หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า SuperLeggera นะครับซึ่งเป็นรถที่เป็นรถ Limited Edition ที่ผลิตจำนวนจำกัดเพียง ห้าร้อย คันทั่วโลกเท่านั้นนะครับ ความพิเศษของมันเรียกว่ามีมากมายหลายอย่างให้คุ้มค่าราคาค่าตัวมันที่เปิดตัวเมื่อครั้งปี สองพันสิบสี่ นะครับที่ค่าตัว สี่ล้านหนึ่งแสนบาทนะครับและมีเพียงแค่ สิบ คันในประเทศไทยเท่านั้นนะครับและนี่ก็คือหนึ่งในสิบคันนั่นเอง ครับสำหรับเจ้าความพิเศษของเจ้า Super Leg หรือ SuperLeggera นี้นะครับ แน่นอนเลยนะครับถ้าเราแปลคำตรงๆนะครับคำว่า Leggera ในภาษาอิตาลีนะครับแปลเป็นไทยก็คือ น้ำหนักเบา นะเมื่อใส่คำว่าซูเปอร์ไปข้างหน้านะครับก็คือ ซูเปอร์เบาหรือโคตรเบานั่นเองนะครับแน่นอนว่าน้ำหนักตัวของมัน เป็นหลักใหญ่ๆนะครับที่ จะสร้างความดุดันให้กับรถคันนี้นะน้ำหนักของเจ้า SuperLeggera นี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ตัวธรรมดาหรือตัว S นะครับน้ำหนักตัวอยู่ที่ dry weight นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโล ส่วนเจ้า ซูเปอร์เล็กนะครับน้ำหนัก dry weight อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันก็อาจจะห่างประมาณ เก้า กิโลกรัมนะครับดู เก้า กิโลกรัมดูน้อยนะแต่ถ้าต้องกลับมาลองคิดถึงรถในระดับเดียวกันในคลาส หนึ่งพัน ซีซี ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน หรือจะเป็น อาร์ วัน นะครับหรือจะเป็น ซี บี อาร์ พัน นะน้ำหนักโดยรวมนะครับถ้าเป็น dry weight รถพวกนั้นตัวพันก็จะอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลนะฮะ ในขณะที่ Ducati เองนั้นเจ้าตัว Panigale ตัวธรรมดาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย หกสิบสี่ กิโลกรัม และเจ้า Superleggera นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม น้ำหนักมันยังเบากว่าแม้แต่รถจะเป็น ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ นะครับ หรือจะเป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ เจ้า Panigale เจ้า Superleggera นี่ก็ยังเบากว่านั้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับการขับขี่มันทำให้เกิดความคล่องตัวเป็นอย่างสูงนะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าความพิเศษของเจ้า Superleggera เนี่ยนะครับ ได้มีการปรับปรุงทำอะไรไปบ้างนะครับ ให้แตกต่างไปจากเจ้า Panigale ตัว standard นะครับ เพื่อที่จะลดน้ำหนักตัวมันลงไป นะถึง เก้า กิโลกรัมนะครับ และยังมีทาง Ducati นะครับเคลมแรงม้าไว้ที่มากกว่า สองร้อย แรงม้านะครับ ซึ่ง แน่นอนครับมันไม่ใช่แค่เพียงน้ำหนักเบาอย่างเดียว ในเรื่องของ power weight ratio หรือแรงม้าต่อน้ำหนักนะครับ ก็เคยเป็นรถที่มี power weight ratio ดีที่สุดนะครับในโลก นะครับเมื่อยุคนั้นก็คือเมื่อประมาณปี สองพันสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละจุดของเจ้า Superleggera นั้นมีความพิเศษยังไงกันบ้างนะครับ ครับสำหรับจุดแรกเลยนะครับ จากภายนอกที่เราเห็นนะครับ ที่มีการลดน้ำหนักแน่นอนเลยครับหนึ่งก็คือเจ้าชุด fairing ทั้งหมดของมันนะครับ หน้าถึงหลังเลย หน้าถึงท้ายเลยนะครับ fairing ทั้งหมดทำมาจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ นะแล้วก็แม้แต่พวกฝาครอบคอนโซลต่างๆนะครับ ฝาครอบเครื่องยนต์ก็เป็นวัสดุที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ และที่พิเศษกว่านั้นนะครับก็คือเจ้า subframe ด้านหลังนะครับก็คือเปลท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นตัวเดียวกับที่ใช้ในรถ World Superbike เหมือนกันนะครับ ซึ่งเฉพาะชุดคาร์บอนนี้ก็เรียกว่าลดน้ำหนักลงไปได้มากพอสมควรแล้วนะครับ ถัดมานะครับ แน่นอน เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เองนะครับก็มีการใช้ฝาครอบเครื่องยนต์ที่ทำจากวัสดุแมกนีเซียมนะครับ เปลี่ยนจากอลูมิเนียมอลลอยทำให้น้ำหนักลดลง ครับและจุดหลักๆอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเจ้าเฟรมของเจ้า Superleggera นี่นะครับมันทำจากแมกนีเซียมนะครับเปลี่ยนจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยเช่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนมาเป็นใช้แมกนีเซียม ซึ่งมีน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงนะครับ ถัดมานะครับภายนอกก็จะเห็นล้อด้านหน้าด้านหลังนะครับส่วนมากก็จะนิยมเวลาแต่งรถเรานิยมเปลี่ยนล้ออยู่แล้วนะครับสำหรับล้อของเจ้า Superleg นะครับก็จะให้ล้อ Marchesini ซึ่งเป็น แมกนีเซียม forged จากโรงงานมาเลยนะครับก็จะมีน้ำหนักเบากว่าอลูมิเนียม forged เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของโช้คอัพหน้าหลังนะครับโช้คอัพหน้าหลังเนี่ย ใช้เป็น Öhlins ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็น Öhlins ที่จะพิเศษกว่า โช้คทั่วไปนะครับก็คือมีการ ใช้ กระบอกโช้คด้านขาด้านกระบอกโช้คเนี่ยจะเป็นวัสดุอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับซึ่งมีความเรียกว่ากัดจนเรียกว่าให้บางที่สุด แล้วก็แข็งแรงในระดับที่ใช้งานได้นะครับทำให้มันลดน้ำหนักไปได้พอสมควรเลยนะครับ ส่วน ที่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นโช้ค Öhlins แบบ ที ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะใช้สปริงที่เป็นไทเทเนียมนะครับทำให้มันมีน้ำหนักเบาลงไปพอสมควรเลยทีเดียว นะฮะนอกจากนั้นนะครับน็อตจุดยึดต่างๆบนรถนะครับน็อตที่ใช้ก็จะเปลี่ยนมาใช้น็อตไทเทเนียมเกือบทั้งหมดเช่นเดียวกันนะทำให้มันลดน้ำหนักไปได้อีกจุดหนึ่งถัดมานะครับก็จะเป็นถ้อยเสียถ้อยเสียตัวนี้จะให้ชุดที่เห็นติดรถอยู่นี้ก็คือเป็นชุดถ้อยเสียไทเทเนียมของ Akrapovic นะครับติดมาให้นะครับก็จะทำให้ตัวนี้มีส่วนลดน้ำหนักไปได้เรียกว่าน้ำหนักเป็นกิโลเลยกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาความพิเศษของมันนะครับนอกจากมีการลดน้ำหนักเบาซึ่งที่เกิดมาทั้งหมดเนี่ยคือเป็นส่วนที่เราช่วยในการลดน้ำหนักให้เบาลงกว่าเดิมไปพอสมควรแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ตัวนี้ Ducati เคลมไว้ที่สองร้อยแรงม้านะครับสองร้อยแรงม้าเนี่ยเปรียบเทียบกับ standard รู้สึกจะหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแรงม้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ สองร้อยแรงม้านี่คือที่เครื่องยนต์นะครับที่ล้อหลังเนี่ย Ducati เขาเคลมไว้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าแรงม้านะครับ ซึ่งแรงม้านี่ได้มาจากไหนนะครับมันเป็นเครื่องยนต์สองสูบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซีซีนะครับแต่ว่าภายในเนี่ยใช้วัสดุน้ำหนักเบาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวาล์วไอเดียเสียนะครับก็เป็นไทเทเนียมก้านสูบก็เป็นก้านสูบไทเทเนียมนะครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงเนี่ย ตัวตัว weight มันหรือตัวตับเป็ดนะครับก็จะเป็นวัสดุที่ใช้ทังสเตนเอามาทำนะครับวัสดุทังสเตนมาทำเป็นตัวตับเป็ดทำให้น้ำหนักข้อเหวี่ยงเองก็เบาลงนะครับในขณะเดียวกันนะครับลูกสูบลูกสูบที่ใช้ก็คือเป็นลูกสูบแบบสองแหวนนะครับปกติลูกสูบทั่วไปจะเป็นสามแหวนแต่ในลูกสูบตัวนี้จะเป็นสองแหวนเป็นลูกสูบตัวเดียวกับที่ใช้ในรถ World Superbike นะครับในการแข่งขัน World Superbike มีแหวนน้ำมันชุดหนึ่งแล้วก็มีแหวนอัดชุดหนึ่งนะครับทำให้ หนึ่งลูกสูบน้ำหนักเบาลงสองแรงเสียดทานน้อยลงนะครับทำให้ลูกสูบเคลื่อนตัวได้เร็วทำให้ตัวนี้ Ducati เคลมไว้ให้รอบ นะฮะสามารถใช้รอบสูงสุดเนี่ยมากกว่าเจ้า Panigale ตัวธรรมดาอีก หนึ่งพัน รอบนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนอัตราส่วนกำลังอัดใหม่นะครับจากอัตรา สิบสอง สิบสอง ต่อ หนึ่ง เป็น สิบสาม จุดเท่าไหร่ต่อหนึ่งนี่แหละครับทำให้มีอัตราส่วนกำลังอัดที่เพิ่มขึ้นนะครับอัตราเร่งดีขึ้นแน่นอนครับและตัวนี้นะครับยังให้ชิป Racing มาให้นะครับเมื่อเปลี่ยนลงไปแล้วมันจะเทมพร้อมกับชุดท่อที่ให้มานะครับมันจะเพิ่มแรงม้าให้ได้อีกประมาณห้าแรงม้านะครับซึ่งตัวนี้ได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นี่เปรียบเทียบเทียบเท่ากับรถในระดับ World Superbike เลยทีเดียวนะครับอัตราเร่งดีแน่นอนนะครับน้ำหนักเบาขึ้นทำให้การ control รถง่ายขึ้นนะครับทีนี้มาดูเรื่องระบบเบรกนะครับระบบเบรกก็มีการให้พรีเมียมขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องของ ปั๊มเบรกด้านบนนะครับปั๊มเบรกด้านบนจะเป็นตัว เอ็ม ซี เอส นะครับ Brembo เหมือนกันเป็น Brembo เอ็ม ซี เอส ซึ่งสามารถปรับ ratio ของ ลูกสูบเบรกได้นะครับที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะทำให้เราสามารถเลือก stroke นะฮะช่วงชักของมือเบรกได้ดีนะครับทำให้ควบเราควบคุมได้ตามที่เราต้องการแล้วก็จะมีตัวปรับเบรกนะครับปรับระยะห่างของมือเบรกเนี่ยให้ที่ด้านซ้ายนะครับ แบบเดียวกับรถแข่งเลยนะครับ ฮะแล้วก็ในเรื่องของระบบไฟฟ้าที่ให้มานะครับ ตัวนี้ก็จะมี แน่นอนครับ traction control ให้มานะครับ มี engine brake control นะครับ ซึ่งสามารถปรับลดความรุนแรงของ engine brake ได้นะครับ แล้วก็ wheelie control เรียกว่าให้มาครบชุดเลยนะครับ แล้วตัว data analyze นะครับ ตัวนี้เนี่ย Ducati ให้ระบบการเรียกว่าการอ่านค่าของตัวรถนะครับ ซึ่งเมื่อคุณเปลี่ยนยางหลังเป็นเป็นขนาดอื่นๆ หรือใดๆก็ตามนะครับ มันจะ วิเคราะห์ขนาดยางหลังแล้วก็ปรับเปลี่ยนการสั่งการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ traction control หรืออะไรต่างๆเนี่ยให้มันเข้ากับ สภาพรถณตอนนั้นด้วยนะซึ่งเป็นเป็นเป็นการนำมาใช้ในตัว SuperLeggera ต่อจาก นะฮะก่อนที่จะนำไปใช้ในรุ่นหลังๆถัดไปนะครับครับและทั้งหมดนี้ก็คือความพิเศษนะฮะในตัวเจ้า หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า SuperLeggera ตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากน้ำหนักเบาแล้วกำลังเครื่องยนต์ก็ดีแล้วนะครับ แน่นอนความเป็น limited ของมันนะฮะ ตัวนี้ สำหรับสายที่ชอบเป็นรถสะสมนะครับ หรืออชอบความแรงหรือชอบความพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ ก็เรียกว่าคงจะต้องมีไว้สะสม หนึ่ง คัน และสำหรับเจ้า SuperLeggera ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นรถใหม่แกะกล่องนะครับ คันนี้ยังไม่ได้ติดเครื่อง ยังไม่ได้ใช้งาน ยังไม่ได้วิ่งบนถนนเลยนะครับ ทุกอย่างยังเป็นครบเดิมเหมือนตอนรถออกใหม่ทุกประการนะครับโอเคอาจจะมี อะไรบางอย่างนะครับที่ไม่ติดมาให้อย่างเช่นกระจกหรืออะไรนี้อาจจะต้องซื้อเพิ่มเติมนิดนึงครับ เพราะเขาใส่ ตัวอุดกระจกเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นเป็นของแต่งจากจากชุดของมันเองแล้วครับ แล้วก็ท่อไอเสียก็ใส่ Akrapovic กับ chipset racing มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานในลักษณะนี้เลยนะฮะเป็นรถใหม่ป้ายแดงแกะกล่องจริงๆเลยนะครับ ในราคาที่เรียกว่าถูกลงมาเยอะมากครับจากราคาเปิดตัวรถใหม่นะครับ เรียกว่า พลาดไม่ได้จริงๆครับสำหรับสายสะสมราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ยังไงเรื่องราคาลองติดตามดูนะครับ ในหน้าเว็บเพจของเรานะครับ หรือในหน้า Facebook ของเรานะครับ ก็ลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงสนใจยังไงโทรติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เก้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับ Red Baron กรุงเทพนะครับ โชว์รูมของเราอยู่ระหว่างซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยหก กับ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ทำเปิดทุกวันนะครับ ยกเว้นเราหยุดวันพุธวันเดียวนะครับ สามารถเข้ามาชมตัวจริงได้ที่โชว์รูมเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม หน้าช่อง Red Baron Channel ของเราใน YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ